โอเคครับโอเค โอเคครับ เล่นได้เลย โอเคครับ
แป๊บนึงนะพี่ดูวัดสอบ เดี๋ยวแป๊บนะขอพี่พิมพ์
แบบนี้ที่ไหนมาก่อน ทุกท่านจะได้รับชมกันเป็นที่แรกกันเลยนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้ ในครั้งนี้นะคะในฐานะเจ้าภาพนะคะในการจัดงานในครั้งนี้นะคะ และโอกาสนี้ดิฉันขอเรียกอีกหนึ่งท่านนะคะซึ่งบอกว่าโอ้โหมีภาพสวยๆช็อตสวยๆให้เราดูกันเยอะทีเดียวดาวรุ่งนะคะคุณจิดาภานาบัวน้องน้องแบมนะคะนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเรียนเชิญค่ะ และสำหรับตอนนี้นะคะเราจะขอนำทุกท่านนะคะเข้าสู่การแถลงข่าวอย่าง
ซึ่งสำหรับการจัดการแข่งขันในครั้งนี้เราจะจัดขึ้น ในวัน
ภาคกลางท่าโขลงเกมนะคะ 2024 ค่ะ โอกาสนี้ค่ะ
และปี 2538 เนี่ยนะครับกระทรวงมหาดไทย ก็ได้เรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยครั้งที่ 38 รอบคัดเลือกระดับภาคกลาง ซึ่งของหลายพันคนนะครับ นักกีฬา คุณครูนะครับโค้ช ไม่รวมถึงกองเชียร์นี่แต่ขอให้มั่นใจว่า พวกเรานะครับจะทำงานนะครับ ในฐานะเทศบาลเมืองท่าโขลงเราเล็งเห็นเรื่องของการศึกษาเรื่องของกีฬาเนี่ยผมเองกำลังเตรียมความพร้อมในการที่จะจัดสร้างสนามฟุตบอลเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับให้กับเมืองท่าโขลงเรากีฬา ท่านอื่นๆนะครับอาจจะรับประทานอาหารไม่อิ่มจากท้องถิ่นอื่นก็สามารถที่จะแวะเวียนมา การจัดแข่งขันท่าโขลงเกมครั้งนี้นะครับก็ขอให้มั่นใจนะครับว่า โอกาสต่อไปในระดับภูมิภาค
เป็นท่านประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันคณะกรรมการ สมาชิกกีฬานะครับนั่นคือความยุติธรรม ซึ่งมา
พัฒนาตัวเองแล้วก็ มีวินัยแล้วก็ตั้งใจซ้อมครับเพื่อจะเป็นนักกีฬาอาชีพที่ดี
อยากจะบอกอะไรน้องๆคะหรือว่าอยากจะให้กำลังใจน้องๆยังไงบ้างคะเพราะว่ากว่าที่จะแต่ละท่าน
ก็อยากให้กำลังใจน้องๆในการแข่งขันครั้งนี้นะคะ แข่งขันให้สนุกมีน้ำใจนักกีฬา
นะคะที่จะมีการแข่งขันที่เกิดขึ้นนะคะ เราก็จะเห็นเวอร์ชั่นของน้องอัยาลา และ
โอเคขอแรกกดไลค์หน่อยครับ